อ้าวเสียงไผ
เวียดเฮ็ดอันนั้นแหละ
สบายดีพี่น้อง
ขามากินขามากิน
เอาไว้ในเด้อ
อืมเอาถ้วยมาดูนะถ้วยกูสิใส่ถ้วยเมียนกราบสบายดีพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อกินข้าวเช้ามื้อนี้
สับสับลี
เออ
เมื่อวานนี้ฝาดเพศแต่ว่ามีเพศ มาอยากที่เขา
เช้าอหลีมื้อนี้
ที่ให้จัวบ่ติ
มาซีมแม่แม่
บ่แม่น
ให้จัวบ่คือ
อืม
หัวเวีย
กระลำ
สบายดีเด้อพี่น้อง
บ่
ให้จัว
อืมมาซีหมออืม
โอ้ยโยนก็ได้ คุณไปนำเอาซ้ำ
ตกหลังอืมมาก็จะจกบ่จะติ๊บจะน่ะ
ฮะ
อ่ะเนี่ยอืม
เมื่อคืนนี่พันพันน่ะไปบ่อนพี่หัวขาดไปเบิ่งพี่หัวขาดว่าซั่นไปไปขึ้นเฮือนพระทองดำ
อ๋อคนมานอนอยู่บ่
อืม
หึ
อืมพี่หัวขาดอยู่ในหาว่าซั่น
นอกขานะบักหัวกุด
เอาดีเสีย
มันมีคนมันก็เคลื่อนไปอยู่หั่นนะ
อีหยัง
คมมันก็ในบ่อนโรงสีเก่า
อีหยัง
แถวๆไปฮะ
พันเมื่อคืนเนี่ยถ้าพันน่ะไปอยู่อั่นไปเบิ่งพี่หัวขาดอยู่ในเฮือนอันแม่เฒ่าเนี่ยอีแม่เพิ่นว่าคุ้มพี่หัวขาดก็อยู่ในหัน
เห็นผีเพิ่นว่าสิดวงดีมีโสมีละ
บักหัวขาดเนี่ยเขาเอิ้นนะบักหัวกุดเขาเอิ้นนะ
อืม อืม
บักหัวกุดแล้วว่าซั่นอยู่ในหันว่าซั่น
อืม
อืมเพิ่นบอกว่ากดอหลีบ่
อืมกับพี่หัวกุดอหลีแม่ว่ะ
อืม
แต่หัวกุดก็คุ้มในบ่อน
ห่วย
โรงสีเก่าฮะ
เฮ็ดได้แต่มันคือว่า
คุ้มกะโตมันน่ะหัวมันเขาเจ้าก็ห้ามขึ้น
จะฟันขิวอหลีบ่
หัวเขาเจ้าก็ห้ามขึ้นไปถวายเจ้าเมืองอยู่ละหาน้ำ
เป็นอิหยังจะว่าหัวขาด
เขาว่าเราเป็นนกช้องหัวเขาละขา
เขาเลยตัดหัวมัน
อืมขาตัดเอาแต่หัว
บอกบอกทั้งนี้ไปเหล่าทั้งนั้นนะเนาะ
นั่นแหละวะบ่จะ
แบบนั้นแหละคนสองหนกสองหัว
อืม
ก็สิแม่นจังซั่นนะ
บอกทั้งนี้ไปเหล่าทั้งนั้น เอาทั้งนั้นมาเหล่าทั้งนี้
อืม
อืม
พวกหนกสองหัว
ว่ามันเฮา
อืม
หน้าเกี่ยงตามหมื่นเนาะ น้องเว้ากับเจ้า
เขาเจ้ากระตัดเอาหัวแล้วก็ กระโตกับพังบ่ต้องชี้บ่เฒ่าเป้น่ะ เขาเจาะกระหามขึ้น กระหาน้ำพุ เอาหัวใจกระท่อ กระหามขึ้นเมื่อพุ ไปหาเจ้าเมืองเบิ่ง จังเลยแหละ แม่ยังน้อยบ่เห็นหรอกบ่จักหรอก
เหรอ ว่า
ตัวนี้ตัวมันร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ
มีแต่แม่สอนหาฟัง
อืม ไปโม่ไว้
มันขึ้นผลมาพัน
ไปยังพี่หัวกุดน่ะ
เออ ไปว่าฉันเบิ่งมาพวกกุดว่าฉันมันมาอยู่นั่นนี่ว่าฉัน
อืม
ห้ากำลังอย่างเขาขางเฮือนน่ะ มันนั่งหัวกุดอยู่ว่าฉัน เจ้าแม่ความจริงว่าฉัน
อ่ะบ่มีคนมันก็สิเคลื่อนไปนำหั่นแหละ
อยู่ในสาย
น้าบอนคบสีเก่า เขาไปหั่นน่ะ คุมมันน่ะ
อืม
แม่พาเบิ่งอยู่
จะได้จะว่าบ่มีคนมาเลย
คุ้มยัง
อือฮึไปหารับจ้างทำงานเบิด
เขานี้บ่ได้
อืม
ว่า
อีห้อยพ่อผัวก็อยู่กรุงเทพฯ
เออเขานี้จะเหือนนะ
อืม
เหือนพี่เขาอยู่บ่เนี่ย
อืม
เขาเพิ่นความพันนั่นเนาะ
อืม
เขาพันขึ้น ตอนนี้เขายังย่านถ้าลุกมาอาบน้ำดึกๆอีแม่ไปตาถิดเป๋มาตายเนี่ยนี่
นั่นบ่อน
ในกอกง่วง
บ่อนกกชมหั่นเด้อย่างนั้น
บางเถื่อไปต้องกวดปีเขาแลนเขาสิตาย
โอ้ย
อย่างไพ่มาตาย
เดี๋ยวตายจะความหยานทางอาบน้ำจนมา
อีตาอีตาอีตาถิดเป๋
สิบเอ็ดโมงสิบสองโมง
หามมาแล้วมาใจขาตายหนึ่ง
โอ้ ตีนำแล้วเลย
จะข่าวอะไรอ่ะ
มันเป็นตาย่านเด้อกลางคืนเด้อเขาสิบอก
โอ้เว้นระยะนี่ใส่
อืม
ตาทิเป้บ่แม่นผัวแม่สาวสุวรรณนี่บ่ พ่อชุมเขาเอื้อพ้อง คือ
มือไปย่างกบผู้ย่างแล้วผู้ หน้าตาผู้เขาถามหัวกูจนเห็น
คือพ่อเฒ่าอันเอื้อพ้อง
พี่หลอกใช่ป่ะ
ก็ถาม
อื้อ
มาก็ได้เขาว่าโอ้ยว่าเงี้ยกบว่ะ ถามที่ทีมแต่ว่าจะต้องถึงสอง ไปไปมัน
จะท้าไหมนะแม่
เขาบ่หลอกเขาถาม
เขาถามแม่บางนาวแต่อยู่เนี่ย
อืม นั่งหัวต่ำ
เขาอยากแล่นอยู่ได้ห้าวคันหมุน
เนี่ยขากูจนตัวแตกนะกู
ขากูยังต่อแตะ
เอากันรีบ่นี่วะ
อะไรดีบ่
ไว้ ถึงเขตเด้เหตุลูกปู่อยู่วะ
ไม่ถามว่าพระแล้วนะถาม
น่าก็เคยไปเงียงอยู่
ขนาดจะเดินหาดไว้ผมก็ยังตั้งอยู่โห
เขียนน้อยเขียนก็ค้ำเป็นอยู่หยวง
อะไรดีบ่ คือเป็นเหล่าให้ฟังพี่หลอกเจ้า คักแน่อยู่ดอกแถวน่ะ
เขาถาม เขาบ่ได้ว่าเขาหลอกจักเทื่อ
แถวนั้นมันแม่นอยู่แล้วเนาะแม่ ซอยปราสาทลงมานะ
ทางเก่า
เอาบ่ป้า
มันกูมันห้องเอฟเอฟเอฟ
เอาโป๊กมาแถวน่ะขยะเอาบ่ไปแล้ว
อันขึ้นว่านนี่มึงลงไปนะ
เออ
เราไปกับอีแม่
อืม
เนี่ยก็อยู่ภายถึง
อืม ภายใต้น่ะเอาแหน่แล้ว ห้องแม่
กายลงไปเนาะผู้จนฮอดสิฮอดเที่ยงเขา
อืม
เอามันเอฟเอฟเอฟอยู่แจ้เบื่อนะผู้
กายเขาชบน้ำ พอถาม ตานี่แต่ว่าพอถามตากับพระเจ้าก็แหละ
อยู่ว่ามึงมาคือคนละบานี่สิว่าอีก
เนาะ อืม
ตาตาอะไรพุทธตาหน้า
โอ้ยยังกบว่ะ
อืม
หลุมนะแล้วตายแล้ว
อืมแล้วตายตาย
ตาย
โอ
แล้ว
หนุ่ม้
เห็นบ่
อืม
ตะกี้ชุบเฮาอันพี่ข้าบอกแหลบอกลุยมาอยู่นะ
ก็นั่งได้สิถาม
แล้วจนเอาอันน้ำกระเทียมมาอืบต้นม่วงแล้วเมีย
ต้นม่วงสองต้นใหญ่ๆนะ
อือ
อืม
อืบกับคอนเด้อพวกกันแก่ออกเราก็จนเมื่อยเราก็เลยกินจะสู้เราอ่ะ
เออ
<laughs> เสียงโนถีมันมาอีกแล้วเราเสียงกระตุกตีกันโป่งโป่งออกประสาทลงมา มันมาอีกแล้วเราอ่ะ
อืม
อืม
เอาเอือไหวกับบ่ทนเนาะ
เออไว้กับคอยเด้อปะเฒ่าเด้อพากันแก่ออกสามไอ้น้องเลยปีน
อืม
มานั่งกิน
แล้วกระตุกไผ่เหียนหน่วยใหญ่
กระตุกบักแหล่บ่กระตุกบักแหล่ แล้วหอยว่าอยู่ลักใต้ผู้หาย
อืม <laughs> ของเด็กหน่อยชุบนั่นแหละนี่เราก็ว่าแล้ว
ถ้าเราบ่ได้หายได้
อืม
พากันปีนต้นม่วงก็ถึกดึงกระเที่ยวแล้วออกแล้วก็เซยอยู่
เราบ่ไหวเดี๋ยวเฮ็ดจะได้แล้ว
อืม
บ่ไหวแล้วอืบกันบ่ทนละ
เฮ็ดจะได้ก็บ่บ่ไหวกับพวกมันนะเสือตายมันกินนั่นแหละนะ
แม่ก็บ่เคยย่านจักเทื่อ พ่อมึงไปเผาพ่อเฒ่าหม่องน่ะกูลงเยี่ยงกบฝนตก กูก็ไปเชยอยู่แถวน่ะ ก็บ่ได้มังนาวแตกบัด
ก็สิเล่านะ
บัดปีแล้วนี่รถกูลงไป ห้องไผ่ไผก็บ่มีลงลงซ้ำลงกับบักตุ้ยนะ ไผ่ใครบ่มีกูจะถอยหลังขึ้นมา งาแตกเหงือกก็ห้องย่างเอาเขียดอยู่
คือบ่เดินหนาคือได้ถีบโลด
อืม
เดินบ่ได้บ่
อืม แม่ก็แกงไปหอบกระโตแล้วแกงหอบที่บ่เห็น กระทอยละกับ
เพราะเนี่ยนะมันบ่เห็นอยู่ทางหน้าที่จะมันสิเห็นอยู่ทางใดก็สิถอยหลังย่างไป
อืม อืม
ก็บ่ต้านะก่อนมาเงื่องขึ้นมามันเย็นไรยังเงื่องไผ่ก็คือฮะเอาไว้ ชวดไล่แล้วก่อยเฮ็ดแล้วก่อย ฮะก็เอา เอาบ่มีไผว่ะ
แกงแกงไปหอบกระโตแล้ว
เฮ้ยเพิ่นเรื่องหัวจะเลอเพิ่นได้เพิ่นก็ได้พวกนั้นก็คือว่าหัวอาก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 ไปเลยที่อยู่
ไปจวดนั่นน่ะเรามาจ่าเอจะได้จ้ะ
บ่จ้าดอก เขาบอกไปคนละทาง
ป้าเดี๋ยวแต่อีนางสิกินบ่อยเปล่า
แซ่บ
หาหายังกบว่ะ
น้ำให้บ่
อืม
ยังกบวาดไปวาดมาก็กบโคมกันจะโคโลอยู่ใกล้ๆ
ว่าสิเอาใส่บักพริกน้ำคือเห็น พริก
อืมอะไรไปเสีย เอากินมึงดูใส่แจงแตงน้ำใส่อิว
อันนั้นแหละมันนัว
ก็ธรรมดาฮะ บ่ต้องใส่เกลือก็ได้
คือแม่มึงดอก เจอเจอเดือน
มันก็หอมใส่อิวแม่นบ่
อืม
อ่ะพี่น้องไว้พอกันคลิปหน้าสบายดีจ้าทุกคน
บายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องน่าจะว่าพื้นผีพื้นช้างบ่